ทำอะไรทอดกระเทียม
ตอนนี้นะคะ มาจอดรถตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือที่จอดรถ คะแนน รับบัตรจอดรถมาก็คือเหมือน เขาให้เอาไป ไปแลก อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่แลกเงินคืนได้นะคะ ที่ร้านอาหาร เจน
เฮ้ยใหญ่ไปก็ทำต้มยำกินหมดเหรอ
ต้องแบ่งทำสองอย่างนะ
โอ้โหเนี่ยอ่ะ แล้วแต่นะ
แม่เขาจะเอากลับด้วยมั้ง
ต้มยำก็ต้มต้มยำ
ตัวนี้เดี๋ยวฟ้าเท่าไหร่อ่ะ
เก็บ
ทำอะไรบ้างคะ
ตลาดทำอะไรไม่ได้เลยแม่มาต้มทำต้มยำ
พันสี่ร้อยสี่สิบเอาพันสี่
ลวกจิ้มอย่างเดียว
ลวกจิ้มจิ้มจิ้มลวกจิ้มกับต้มยำ ข้างหน้าจะมีไส้ใหญ่ ตัวสองโลไม่มีก็มีปลาประมาณตัวโลกว่า ไม่ใช่ไม่มีตัวแม่ว่าใครเป็นเนี่ยตัว ตัวนี้เป็นตัว ใหญ่จะสองตัวนี่แหละค่ะ
ไหนมีตัวไหน
ตัวไหมคะ มันจะเป็นกุ้งน้ำลึกอะค่ะมันจะมีสีแดงกับสีดำถ้าสีดำมันจะเป็นน้ำตื้น
อ๋อ
นอกจากย่างแล้วทำอะไรอร่อยอ่ะ อบเกลือ มันนึ่งเหรอ อบเกลือมันนึ่งเหรอ
เอ่อกบเอ่อใส่เนยใส่รสน้ำตาลอะไรมันจะมีรสชาติแต่ไม่ไม่
แล้วเหรอ
อันนี้หอยคาง
ปูเนื้อถ้าปูเนื้อก็ผัด
ตัวเล็กจะเป็นไข่ตัวใหญ่จะเป็นเนื้อ
นึ่งได้ ไข่ดำ
นี่เป็นเนื้อ
เอาเอาไข่หรือเอาเนื้อ
เขาเรียกปูดำเหรอ
นี่เป็นไข่
ท้องหลางไม่มีนะ
โลเท่าไหร่
เรื่องปลาอะไร ปลาเก๋า ทางโน้นน่ะ อืม อันนี้ร้าน
ข้าวผัด แต่น่ากินอยู่นะ
โอเคเอาเลยค่ะ
ไอ้นี่เราไปกินที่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 นู่นไอ้อะไรวะ
ตลาดเหรอคะ
เออนี่อะตรงเนี้ยไอ้หนุ่มอะ ไอ้
มันไปต้นเดือนนะ
เอาน้ำจิ้มหนูไปก่อนไหมคะเพราะว่าหนูไม่ได้กินนี่ไงป้าไปก่อนเลยค่ะ
ไอ้รถไม่กินน้ำจิ้ม
ค่ะเพราะว่ามันเผ็ด
อืมเออ
เดี๋ยวค่อยกินค่ะแต่ว่าตอนนี้
หอยมันเด็กว่าเราไม่ค่อยมีขนเลย
ฮะ
ใช่หอยอนุบาล
ไม่ใช่
หอยอนุบาล
มีนะบางตัวมี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถ
เด็กไงมีทุกตัว มาปลาราดพริกให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเพิ่มเนี่ยน้ำราดปลา
ปลาปลาละ
น้ำปลาพริก
ไอ้นี่อร่อยนะเนี่ย
น้ำยำเอาอร่อยกินไปกินกระเทียมไป
อืม
อ่ะน้ำมันใส่ไหนอ่ะ น้ำมันใส่ไหนวะ
น้ำม่วงก็คือใส่แบบว่าราดใช่ค่ะน้ำปลาค่ะ
นี่นี่เหรอ
นี่นะคะเด้งเด้งเด้ง
นะจับก้างให้นะ
นี่คือกุศลาด
อันนี้คือน้ำจิ้มเราแบบอันนี้ปลาอะไรคะสลัดสลัดโอ้
กุศลาดโอ้โหตัวใหญ่ด้วยว่ะ เลือกไม่ถูกเลย
เนื้อแบบสวยงามนี่อันนี้สิอันนี้สวย
เฮ้ยวันนี้มันหั่นสวยอยู่ วันนี้มันหั่นดีอยู่
นี่น้ำจิ้มปลานะคะอันนี้น้ำจิ้ม พริกสดนะคะอันนี้สามรส
อ่ะอันนี้ปู
นะคะ
เชื่อ
อันนี้ปลูกปูนะคะ
เดี๋ยวก่อน ถ้ากินก้างหรือไม่กินเนื้อ
มีก้างนะ
อ่า
มีก้างไหมคะ
นี่
อร่อยนะคะ
หั่นติดท้องมา
โอเค อ้าวอันนี้มันมาจากช้อนเหรอ นี่นะคะ
โน้ตเธอไม่ต้องไปกินปูไอ้ญี่ปุ่นเลยเนี่ย
เยอะมาก อะไรนะคะ
เนี่ยไม่ต้องไปกินปูญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ปูเกาหลีใช่ไหม
ญี่ปุ่น
อร่อยมาก
มันหอมมากเลย
น้ำจิ้มอร่อยด้วยนะใช้ได้
ว่าจะไปล่อปู
ไว้ไปทำปกปก YouTube
ตัวละพันเนี่ย แผง หายเข้านะแต่ไม่รู้มาให้อย่าง
นี่ไงอันนี้
อันนี้ค่ะสามรสค่ะปลาอันนี้พริกสดอันนี้น้ำจิ้มปลานี้นะคะ
นะ อืมปลาสดเว้ย
อร่อยมากค่ะเปิด
แม่มันสองของไอ้นี่เป็นกีบเลยรู้
หั่นปลา
นี่นะคะ
เนื้อมันเป็นกีบเลยเนี่ย แม่ของกินบ่อยปลาปลาของไอ้ลุง
มองเห็นไหม
อะไรนะ
มองเห็นไหม อร่อยทุกอย่าง เยอะมากมากอาหารเร็วด้วย นี่นะคะ อ้าวไม่มีอะไรมาให้ตักเหรอ นี่นะคะก็คือ ปลาเมื่อกี้
ตักมาเลยแล้วกันเนาะ
ตักเลยไหมคะตักให้ ตักไหมคะหรือว่าเดี๋ยวแม่มาตักเองเดี๋ยวแม่ตักเองอ่าเดี๋ยวเขาแดกให้เธอแล้วกัน
กินเด็กๆเข้ากินเขาเลย
นี่นะคะ แน่นเอียด บรรยากาศดีนะคะบรรยากาศดี เป็นไงคะ อันนี้รสชาติเป็นไง ดีไหมคะ
ปลาเจ๋งกว่า
อืม
เรียกว่าน้ำจิ้มสามอย่างเลยนะคะ รสชาติเป็นไงคะ
มันกุ้งแม่น้
อร่อยทั้งสามอย่าง อืม
ำอ่าคอเลสเตอรอลขึ้นอ่ะ
เยอะพอมาก อร่อยมาก
ลงข้างล่างระวังตกไว้นะ
นี่นะคะ ก็ ชูปู ทำยังไงดีถึงจะถ่ายได้ ไม่รู้มันแถวนี้ ไว้
เริ่มแสบ
ตอนนี้นะคะ คืออิ่มมาก หน้าเธอสวยมากเลยอ่ะ จะมีขนตาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปค่ะ อันนี้ครบแล้วใช่ไหมคะ ปลาลวกได้ยัง มาแล้วเนาะ เอ๊ะ ใส่เข้าไปเลยเหรอ
เขาถามให้หน่อยนะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่น้อง
อืม อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่พอถ่ายเขาเสร็จแล้วก็อย่าลืมเลย
ไปค่ะ
ไปโทษน้ำ ไม่เอาแล้วในรถก็เยอะแล้วไม่เอาดีกว่าไทเกอร์
อ่า ไม่เอา อร่อยมากนะคะ บรรยากาศดีค่ะ มาได้เลยนะคะ คลิปนี้คือพูดเยอะหน่อย พูดเป็นต่อยหอยเลย ค่ะ เก็บร้าน
จ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้โห แดด ขอบคุณค่ะ